บวก4นะโมตัสสะนะโมตัสสะบวก4โอเคมาแล้วหนึ่ง มานะโมตัสสะนะโมตัสสะ สวยครับผม บวก4บวก4
หยุดมึงจะไปไหนรอด
โอเคคุณผู้ชม รอบนี้คุ้ม นี่เห็นไหม ได้ตัวคูณมาเยอะนะครับโอเคสวยครับรอบนี้ เราได้ตัว
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, si lo pillo.
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้เฮียกวงกลับมาแล้วกลับมาลุยกับครีโอพัตตานะครับ เกม ที่เคยแดกเงินเราไปนะฮะ เบ็ด2 บาท4 บาท6 บาทนี่ ระดับเฮียไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดูก่อนมีเงินเท่าไหร่ สักครู่สักครู่เย็นๆวัยรุ่นทั้งหลาย ช่วงนี้ PG กำลังจะอัพเกมใหม่นะครับเดี๋ยว ให้มันอัพก่อนเดี๋ยวเฮียไปรีวิวให้ดูนะเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกับครีโอพัตตา มาถึงก็จะได้วายเลยเหรอเนี่ยโอเคครับแถวที่3ไปโลกยาวๆ10มา10มาบอโอเค ถ้าอย่างนี้ทรงดีฮะซื้อเลย 1,500 บาทไทย ผมจะไปที่บวก3นะไปอย่างต่ำนะ บวก3ไปอย่างต่ำเราถึงจะหยุดหมุนนะครับ บวก3ไปอย่างต่ำนะ โอเค นักลุ้นอย่างเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะหยุดหยุด อะไรวะ ไม่หยุดเลย อยากลองดีได้เลย จัดไปอีกรอบหนึ่งฮะ หมดก็คือจอด ไม่หมดก็คือไปต่อแค่นั้นเองอย่าไปคิดเยอะ มา บวก3นะผู้ชม เราเอาบวก2แค่ได้ก่อน โอเคฮะบวก3ครับ บวก3ครับบวก3ครับผม บวก4ไหมบวก4ไหม ใครบวก4กด1มา ไม่มี โอ้เล่นคนเดียวขอโทษขอโทษ นะฮะบวก3บวก3บวก3หมายถึงว่าตัวคูณนะครับมันจะเพิ่มขึ้นทีละ3นะเวลาเราเบ็ดเข้านะครับ โอเคไหมเขนเขียวอย่างนี้แพงนะ เขนเขียวนี่คือแพงนะครับ โอเคมา2ตัวโอ้โอ้โอ้ my god 11 ครั้ง นี่ เห็นไหม กางเขนเขียวคือตัวแพงนะครับ ตอนนี้คูณอยู่ที่13นะ อีลูกตานี่ก็แพงนะอีลูกตาเนี่ยโอเค scatter เข้ามาตัวหนึ่งฮะ หยุดไม่หยุด ไปฮะ อีก6ครั้งโอเคครับ แตกในไหมแตกในไหม ตัวเดียว มา โอเคมี9กับ scatter เข้านะครับโอเค9ลาย9 8ตัวนะครับตอนนี้9ตัวที่9ครับ scatter เข้าในโลก โอเค บวกนะตอนนี้ ลงไป 1,500 ตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะครับ70 บาท รู้สึกคุ้มไหม70 บาทพี่น้องเอ้ย มีรูปตา โอเค นี่ รูปตาที่แพงมากนะครับเมื่อกี้เราได้ มาครับอีก2ครั้งลุ้นช่วยกัน โอเคติดไวครับ ติดไว10แล้วก็มี scatter เข้านะฮะโอเค10ตัวที่7ครับ ยังไงดี ไอ้ยะ ในมหาร้อยบาทไทยครับผม ครั้งสุดท้ายขอหนักๆในรูป scatter scatter โอเค ครีโอพัตตานานๆทีกลับมาเล่นก็ work อยู่นะครับไปครับผม เฮ้ย ฟรีไหมฟรีไหม ไปซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อเลย ตัวหนึ่งใน บวก3นะครับอย่างที่เราคุยกันไว้บวก3ขั้นต่ำเข้าไว้ เขียวยศ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย นะครับลุยต่อ บวก3เท่านั้น มา ไปครับ สวยครับรอบแรก โอเค หยุด มาบวก3มาครับ บวก3กำลังดีบวก4มันเยอะไป ไอ้รูปตากับอีไม้กางเขนนะครับตัวแพงนะครับ โอเค9ครับเข้า9โอเคลายสวยครับ คูณน้อยไปหน่อยนะ มีก้ากับเจฮะ รอบนี้โอเค มามันเลย มาครับอีก6ครั้ง ตอนนี้คูณอยู่ที่19นะครับ โอเคไม้กางเขน มาตัวเดียวว่ะ รูปหน้าอย่างนี้รูปหน้าอย่างนี้รูปโหผมบอกเลยครับรอบนี้คุ้ม รอบนี้คุ้ม นี่เห็นไหม ได้ตัวคูณมาเยอะนะครับ บวกมา 3,000 ไปยาวอีก2ครั้ง scatter แตกในดู เอ้ยเกือบลงนะเมื่อกี้ แถวบ้านเรียกแตกใน มาครับ ขอหน่อยครับผมโอเค ลูกตาลูกตาโอ้โอเคสวยครับรอบนี้ เราได้ตัวเงินเยอะนะครับไป2รอบนะครับ เป็นรูปตากับรูปคลีโอพัตรานะครับรอบนี้บวกมา 7,900 บาท โอเคนะครับสำหรับคลิปคลีโอพัตราก็พอแค่นี้นะครับ สุดท้ายเฮียมีคำคมมาสอนเด็กๆนะครับน้องๆหนูๆนะฮะ ต่อให้ม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับสุดท้าย ราก็ต้องไปก่อนนะครับก็คือลาไปก่อนนั่นเอง จุ๊บๆเจอกันคลิปหน้า สู้ดิวะ scatter ไม่มาเลยอ้าวคลีโอพัตราครับผม ผู้หญิงผู้เรอโฉมของเรามาดิโอ้โห เต็มแผง เต็มแผงมีทุนแล้วฮะ มีทุนแล้ว งานหยาบซื้อเดี๋ยวนะแป๊บนึงต้องเท่าไหร่วะ ต้องซื้อ10 บาทเดี๋ยวนะ มาบวก4บวก4ดู ให้บวกรอบนี้กู บวก4นะโมตัสสะนะโมตัสสะบวก4โอเคมาแล้วหนึ่ง มา นะโมตัสสะนะโมตัสสะ สวยครับผม บวก4 บวก4
หยุดมึงจะไปไหนรอด
โอเคคุณผู้ชม มันต้องมาให้เราดิครับบวก4แต่ว่าจะแจกไม่แจกเรื่องนึงนะฮะ แม่นางผมหอม คลีโอพัตรา มาไหม ว้าวว้าวไหวเฮีย ว้าวว่ะเอ้ย ดวงตา ดวงตาไม้กางเขน 4 ครั้งไม้กางเขน เอ้ย วายมันมาผิดช่องนะครับมาอย่างนี้อย่างนี้มีลุ้นนะฮะ อย่างนี้มีลุ้นนะครับโอเคครับสวยดวงตาดวงตาดวงตาโอ้ โยโนไมโยบวกเขาเลยอย่างวะ สองทีสองทีสองทีมันก็ต้องได้ดิวะ ทีเดียว ทีเดียวโอเคพอ แยกย้ายจบกัน กับคลีโอพัตรา อย่างน้อยเราก็ได้บวก4มานะครับคุณผู้ชม